Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two. Are you ready?
เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่หนึ่งเอียงคอเราไปทางด้านซ้ายค้างไว้ก่อนสี่วินาทีแล้วสลับด้านขวาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่สองกันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่สองชูมือขึ้นจับมือให้ชิดกันแล้วก็เอนตัวไปทางซ้ายสลับขวาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่สามกันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่สามกางแขนออกแล้วก็จงหงายมือหมุนไปทางซ้ายและขวาสลับกันแปดครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่สี่กันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่สี่กางขาออกเอามือจับที่เอวหมุนไปทางซ้ายและขวาฝั่งละสี่ครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่ห้ากันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่ห้านำมือเราจับไปบนหัวเข่าไม่หมุนเข่าแต่ย่อขึ้นลงทำให้ครบแปดครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเตรียมตัวไปท่าที่หกกันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่หกก้างขาออกยกมือขึ้นสองข้างค่อยๆเอามือแตะที่พื้นแล้วนับหนึ่งถึงแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเตรียมตัวไปทำท่าที่เจ็ดกันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่เจ็ดให้งอเข่าไปทางด้านซ้ายนับถึงแปดแล้วสลับไปทางด้านขวาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเตรียมตัวไปท่าที่แปดกันเลยท่าสุดท้ายแล้วนะ เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่แปดหายใจเข้ายกมือขึ้นสองข้างหายใจออกเอามือลงทำช้าๆสี่ครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่
เกิดจากไปจุกคงในนุ่มบาตุ้งว่าใจวังเวงตอนที่เธอจากไปพี่วันไว้ไม่เคยครืนเกรงกลัวเธอลืมคนกล้าเกงกลัวเธอจะลืมไอ้แทงและมองแจ้งไอ้เทงฮักคอไปยกลุกสบายเก็บจดหมายมาให้คุณพ่อไปจุกลุงได้ดีนมเศรษฐีก็มาประนอมตู้ลองแล้วมาดังหน้างอรางวัลที่มันชี้คอนั่นจะพอฮักคอไอ้เทงฮักคอฮักคอไอ้เทงฮัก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 ฮักคอฮักคอไอ้เทงอ้าว อ้าวรู้รู้ คนยิ่งต้องมีรู้ เมืองกรุงแรงลงสองท่านอ้าวบ้านฉันก็เรียกไอ้เตงโจกและเขตไม้น้องแดงตาประตูปืนบางแจงเป้งเป้งตัวเตงฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เตงฮักฮักคอฮักคอไอ้เตงฮักฮักคอฮักคอไอ้เตงฮักฮักคอฮักคอไอ้เตงพอได้เสียงกลับมาหนุ่มบ้านอาจะได้ฟังเพลงเมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงเมืองใต้จะไม่ว่างเว้นคนใต้ต้องช่วยตัวเองจะเพลงตัวเตงฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เตงฮัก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 ฮักคอฮักคอไอ้เตง ว้าวว้าว อ่ะอ่ะ ต้นพึ่งเรียกหนึ่งสองสันป้าฉันก็เรียกไอ้เตงโจดได้เคยตายน้องแน่ก้าวประตูปืนบอกแกงเป้งเป้งตัวเตงฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เตงฮักฮักคอฮักคอไอ้เตงฮักฮักคอฮักคอไอ้เตงฮักฮักคอฮักคอไอ้เตงวอนไอ้เดินตามพานมปานาจะได้ฟังเพลงเมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงเมืองใต้จะไม่ว่างเว้นคนใต้ต้องช่วยตัวเองจะเพลงตัวเตงฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เตงฮัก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  ฮักคอไอ้เตง
ทรงคือสิดีกันได้อายมาเป็นแฟน เบิ่งกล้ามอยู่แขนเป็นมัดมัดสมาดนอ เป็นตาเอาไปไถหน้าซอยอีพอ หน้าโนนหน้าลุ่มคือสีซุ่มดีเนาะท่านได้อายรูปหล่อมาเป็นผู้นอนฝัน สิบอกอีแม่ปันหน้าตีนบ้านให้เฮ็ด สิบอกอีแม่ปันหน้าตีนบ้านให้เฮ็ด ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งหล่อโอ้ยสั่งแม่นเนาะสั่งแม่นลอถือใจ ว่าแม่นน้องเที่ยวหาวใส่ผู้ชายใด คุณกะได้สเปกน้องเลยทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเท่แถมมีผมเปจังแม่นเทอายเอ้ยอยากได้เฮ็ดแนวเป็นพันจังเลยท่านแม่นมาขี่กวนอยากกินหอดกวนอายเอ้ยยำลึกอมลึก ลึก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  แล้วคืนเลยกันได้อายมานอนเคยคือสิบ่เสียตาใจ ทรงคือสิดีคันได้อายมาเป็นแฟน เบิ่งกล้ามอยู่แขนเป็นมัดมัดสมาดนอเป็นตาเอาไปไถหน้าซอยอีพอ หน้านนหน้าลุ่มคือสีซุ่มดีเนาะท่านได้อายรูปหล่อมาเป็นผู้นอนฝัน สิบอกอีแม่ปันหน้าตีนบ้านให้เฮ็ด สิบอกอีแม่ปันหน้าตีนบ้านให้เฮ็ด ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งหล่อ โอ้ยจังแม่นเนาะจังแม่นลอถือใจ ว่าแม่นน้องเที่ยวหาวใส่ผู้ชายใด คุณก็ได้สเปคน้องเลยทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเท่แถมวีผมเปจังแม่นเทอายเอ้ยอยากได้เฮ็ดแนวเป็นพันจังเลยท่านแม่นมาผีกวนอยากกินหอดกวนอายเอ้ยยำลึกอมลึก ลึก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  แล้วคืนเลยคันได้อายมานอนเฉยคือสิบ่เสียชาติ ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งหล่อโอ้ยจังแม่นเนาะจังแม่นลอถือใจ ว่าแม่นน้องเที่ยวหาวใส่ผู้ชายใด คุณก็ได้สเปคน้องเลยทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเท่แถมวีผมเปตังแม่นเทอายเอ้ยอยากได้เฮ็ดแนวเป็นพันจังเลยท่านแม่นมาผีกวนอยากกินหอดกวนอายเอ้ยยำลึกอมลึก ลึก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  แล้วคืนเลยคันได้อายมานอนเฉยคือสิบ่เสียชาติ
ดีเจศิรภพจัดให้ให้
ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีเจ้าของขอโทษทีเกือบจะตีตราจองเขาเป่าร้องว่าเขาโสดสิงสิง แต่หนูไม่รู้ว่าแฟนมีเห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา แต่หนูไม่รู้ รู้เบาเขาบอกเขาชอบหนูคนเดียวแต่หนูไม่รู้ ว่าแฟนมี เห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา แต่หนูไม่รู้ รู้เบาเขาบอกเขามีหนูคนเดียวขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีเจ้าของขอโทษทีเกือบจะตีตราจองเขาเป่าร้องว่าเขาโสดจริงๆแต่หนูไม่รู้ว่ามีแฟนเห็นมาดแมนก็เฉียบเนียบนิ่ง แต่หนูไม่รู้จริงๆว่าเขามียอดหญิงคอยห่วงขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีเจ้าของขอโทษทีเกือบจะตีตราจองเขาเป่าร้องว่าเขาโสดจริงๆแต่หนูไม่รู้ว่าแฟนมี เห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา แต่หนูไม่รู้ รู้เบา เขาบอกเขาชอบหนูคนเดียวแต่หนูไม่รู้
ว่าแฟนมีเห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้ หนูเบา
ดีเจศิรภพ
ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีเจ้าของ ขอโทษทีเกิดสติตราจองก็เป่าร้องว่าเขาโสดจริงๆหนูไม่รู้ว่ามีแฟนเห็นมาดแมนก็เฉียบเนียบนิ่ง หนูไม่รู้ จริงๆว่าคุณมียอดหญิงคอยห่วงขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีเจ้าของขอโทษทีเกิดสติตราจองก็เป่าร้องว่าเขาโสดจริงๆ
One, two, three, come on!
They were too young to get ourselves sprung. Oh, we didn't care. We made it very clear, and they also said that we couldn't last together. Last together. She's very divine, girl, one of a kind, but you mash up my mind. You have to get declined, oh Lord. My baby, you're driving me crazy. You're way too beautiful, girl. That's why it'll never work. You have me suicidal, suicidal. When you say it's over, damn all these beautiful girls. They only wanna do you dirt. They'll have you suicidal, suicidal. When they say it's over. Back in ninety-nine, watching movies all the time. Ooh, and I went away for doing my first crime. And I never thought that we was gonna see each other. See each other. And then I came out, I'm moving down south. Oh, I'm with my girl, oh, I thought was my world. It came out to be that she wasn't the girl for me. Girl for me. She's very divine, girl, one of a kind, but you mash up my mind. You have to get declined, oh Lord. My baby, you're driving me crazy. You're way too beautiful, girl. That's why it'll never work. You have me suicidal, suicidal. When you say it's over, damn all these beautiful girls. They only wanna do you dirt. They'll have you suicidal, suicidal. When they say it's over.
Shake it up, shake it up.